เฮ้ย ร้านริมน้ำวิวสวยอาหารโคตรอร่อย แต่มาเจอราคานี่แทบร้องคุณพระเลย
ก่อน
อื่นจะบอกว่าอีปลาเนี่ยโคตรจะเลิศ
เนื้อปลาคือแน่นมากได้มาทั้งหมด 4-5 ชิ้นนะทุกคน
ส่วนอันนี้กระทงทองก็อร่อยทุกคนว่าพวกเรามาทีหลังนะทุกคนก็คือไม่ได้จับเมนูอะไรกันเลยอาหารก็เสิร์ฟเต็มโต๊ะแบบนี้เลย
ก็คือ พอมาถึง เสิร์ฟ
แบบโต๊ะแบบนี้ทุกคนโอ้โห มาเป็นเรือสุพรรณหงส์น่าจะเป็นยำส้มโอปลาสลิดปลาดุกฟูหรือเปล่านี่จะบอกว่าส้มตำอร่อยมาก
อันนี้ นี่ แกเห็นอย่างนี้คือส้มตำมันอร่อยนะเข้าถึงสุด
ขาดไม่ได้เลยคือเมี่ยงคำทุกคนเสิร์ฟมาเป็นชุดแบบนี้เลยว่าลุงเขาสั่งอะไรไปบ้างทุกคนก็คือเสิร์ฟไม่หยุดแบบโซะอันนี้อะไรอันนี้อะไรหมี่กะทิจะบอกว่ากุ้งตัวโตมากทุกคนแบบใหญ่เวอร์วังอลังการจุ้งอยู่แล้ว
ๆคือไม่รู้ว่า ก็คือนิสัย
แล้วจะบอกว่าสดมากความเด้งมันมีความที่แบบว่าเนื้อมันหลุดออกจากเปลือกอะไรมาต่อกันที่ตอนแรกฉันนึกว่าไข่พะโล้มันคือไข่พะโล้ไข่เค็มแล้วเรามาต่อกันด้วยหมูสับปลากุเลาทอดได้ทั้งหมดประมาณเกือบ7ชิ้นนะทุกคนโคตรจะเลิศ
มันมีความ อย่างเงี้ย แต่ อ่ะ ไปต่อกันด้วยต้มจืดแตงกวาทุก
ไม่ใช่ต้มจืดแตงกวาปะ เขาเรียกว่าแกงนอกหม้อ
และเห็นแบบนี้อยากจะบอกว่าผัดไทยคืออร่อยมากโคตรจะเลิศพนักงานคือเสิร์ฟจนต้องร้องขอชีวิตว่าโอ้ห่อกลับเถอะคือมันยัดลงไปไม่เข้าแล้วสาวอันนี้ก็คือมาทีหลังน้องเป็นพะแนงสันคอหมูย่างทุกคนคือบิลที่ออกมา
ก็คือ ไม่หยุด และ น้องจ้า และนี่ ทุกคนตกใจกับราคามาก
เพราะแต่ละคนก็ตีไปเลยว่ามื้อนี้ต้องหมดประมาณสัก10,000แต่ราคามันถูกมากไม่ถึง
สอง
เราก็สั่งกันไปเยอะอยู่นะ
5,000
กินไม่พอแถมห่อกลับบ้านด้วยแหละ
นะ นั่งกินกัน8คนขนาดนี้ทุกเหลือจะเชื่ออยากจะร้องว่าคุณพระจริงมีคนแอบให้ทิปพนักงานลูกจะขอทิปทีก็คือดึงออกมาช่างยากเย็นส่วนร้านอาหารโอ้คุณพระก็จะอยู่ตรงปากคลองตลาดเลยขับรถมาก็สามารถจอดรถบนตึกได้เลยร้านติดริมน้ำอยู่ตรงที่ชื่อว่าท่าเรือเลยดีอาหารอร่อยราคาน่ารักพาครอบครัวมาคือได้ใจกันไปเต็มๆแล้วก็สามารถข้ามฝั่งไปไหว้พระได้ด้วยใครยังไม่เคยมาต้องลองครอบครัวเราติดใจกันทุกจาน
คน ก็คือ แต่คือ ถ้าใคร ร้าน วิว กินเต็ม ด้วย